บรรยากาศตอนเช้าเด้อเพื่อนๆ FC คนเลี้ยงควายบรรยากาศตอนเช้าๆคนเลี้ยงควายก็อยู่กับควายแบบนี้แหละเพื่อนๆนี่ ควายอยู่สองตัวคอกนี้มีสองตัวเดินมาหาแล้ว อย่ามาใกล้ขนาดนี้ดิอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โหมาเลียกล้องแล้วเพื่อนๆมีควายตัวเมียอยู่สองตัว ตัวคอกนี้ ควายสวยมากเพื่อนๆนี่เดินมาหากล้องเลย วันนี้ต้อนรับดีมากวันนี้ ต้อนรับแต่เช้าเลยเดินมาหากล้องเลย ควายสวยมากเพื่อนๆเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อเพื่อนๆ FC คนเลี้ยงควายก็ต้องอยู่กับควายเนาะ จะให้ทำอะไรน้องเพื่อนบางคนคิดว่าเอ้าทำไมเห็นแต่ควายเนาะ เรามาถ่ายควายอยู่แล้วทุกวันเป็นชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่น้องเพื่อน ตอนเช้าก็เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้ควายกินตอนกลางวันก็ให้น้ำควาย เสร็จก็ไปนาบ้างอะไรบ้างน้องเพื่อน แล้วแต่ บางคนก็ ไปเก็บเห็ดบางคนก็เลี้ยงควายแบบนี้น้องเพื่อน คนบ้านนอกก็จะทำอะไรได้น้องเพื่อนมีแต่ทำนาเลี้ยงควายอย่างนี้แบบนี้ กินน้ำไปกินน้ำ กินน้ำเลย หิวน้ำเหรอ ไม่ได้เติมน้ำให้เลยน้ำลดลงแล้วเนี่ยในท่อเนี่ย เกือบหมดแล้ว กิน เดินไปแล้ว น้ำเหรอ หนูหญ้าอีกอยู่ให้หญ้าแต่เช้าแล้ววันนี้ กินหญ้าแต่เช้าแล้วทำไงอ่ะหมดหญ้าแล้วมั้งไม่ได้ดูเลย ควายยืนอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน ยืนอยู่ตรงนั้น ไปหลบอยู่ข้างยุง ควายสวยมากเพื่อน เลียกล้องอีกแล้ว ตัวนี้เลียกล้องอีกแล้วเดินมาหาตลอดเลยตัวนี้ อยากออกตลอดเลยอยากถ่ายรูปตลอดเลยตัวนี้ คอกนี้จะมีแต่ควายสวยๆเด้อเพื่อน ควายตัวเมียสวยๆ สวยมากเลยสองตัวนี้ ควายสวยๆ บรรยากาศตอน เช้า เกือบจะประมาณ10 โมงกว่าแล้วเพื่อนๆตอนนี้ นำบรรยากาศ วัวควายมาฝากเพื่อนๆ FC เนาะ คนบ้านนอกเลี้ยงควายน้องเพื่อน บางครั้งอาจจะ โดน คำพูดที่ไม่ค่อย สบายใจเท่าไหร่เนาะเพื่อน เพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงควายอยู่แล้วทำไงได้เนาะเพื่อน ต้องเลี้ยงควายแบบนี้แหละเพื่อน ตั้งแต่เล็กจน อายุขนาดนี้แล้ว ก็เลี้ยงควายแบบนี้เนาะเพื่อน เราก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเราเลี้ยงเขามาแล้วก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ นี่ กินหญ้าเสร็จแล้วก็ยืนพักก่อนเนาะ ยืนพักเล่นๆก่อนเด้อ ตัวใหญ่ อยู่ทางนู้นเพื่อนๆแต่อันนี้เป็นตัวเมียเนาะตัวใหญ่เป็นตัวผู้อันนี้ตัวเมียทั้งหมดเลยสองตัวนี้ จะมีสองตัวตัวเมียแต่ตัวผู้มีหนึ่งตัวอยู่อีกคอกหนึ่งเนาะตัวผู้ ท้องนี้จะมีอยู่สองตัวเป็นตัวเมียเนาะ สวยมากเลย ก็เป็นบรรยากาศตอน เช้าเนาะเอามาฝากเพื่อนๆ FC เนาะควายสวยๆ นอนแล้ว ตอนนี้นอนแล้ว นอนไปนอนไปไปนอนไปตัวนี้ยังยืนอยู่ไม่ยอมนอนเนาะ ตัวหนึ่งนอนแล้วนอนพักแล้วนอนเล่นแล้ว พอนอน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราเพื่อนๆเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน อีกเนาะ